ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำสไลม์กันนะคะ สไลม์ที่เราจะทำวันนี้ก็เป็นสไลม์กาวน้ำข้นค่ะทุกคน แล้วเราก็ใช้น้ำยาทำสไลม์เป็น น้ำยา เอเลี่ยนนะคะ ก็คือนี่เลย มันคือ เรียกว่ายังไง มันคือสไลม์ที่เป็น น้ำลายเอเลี่ยน <laughs> เราก็จะเอามาทำเป็นสไลม์นะคะ เนื่องจากมันเหลวจนเล่นไม่ได้นะคะ นี่ น้องเล่นไม่ได้แล้วนะ ก็คือเป็นสไลม์ที่เป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะ เราก็จะมาทำสไลม์ค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่กาวขุ่นลงไปเลยจ้า แล้วแต่ตามใจเลยนะว่าใส่เยอะใส่น้อยเท่าไหร่ กาวจะหมดแล้วทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ ตอนนี้คนดูหายมาก เพราะว่าปาล์มหายไปนะคะ คนดูก็เลยหายไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วย โอเค กาวมันน่าจะได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ น้ำยาเอเลี่ยนลงไปเลย อันนี้สูตรนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคน ใส่ลงไปแค่นิดหน่อย ปรืด จากนั้นก็คนจ้า ว้าย คว่ำ คนเลย เราจะบอกว่าสูตรนี้ง่ายมาก คือใช้สองอย่างก็เป็นแล้ว ดูนี่ ดูสิคะ ดูเนื้อน้องค่ะทุกคน ถ้าใครมีน้ำยา เรียกว่าอะไรนะ น้ำลายเอเลี่ยนที่แบบมันเล่นไม่ได้แล้ว แล้วก็คือเป็นน้ำเหลวอ่ะ อย่าเพิ่งทิ้งนะทุกคน เอามาผสมกับกาวก่อน มันก็จะได้แบบนี้เลย นี่ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะทุกคน ก็จะได้แบบนี้ เวอร์มาก ว้าย ขอโทษค่ะ ใส่ลงไปอีกนะคะ ใส่จนกว่าน้องจะเป็นเลย เพราะว่า มันไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เปลืองเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ใส่ยิ่งเยอะยิ่งนุ่มยิ่งเด้งนะคะ เป็นไง เป็นไง สะใจไหมล่ะ แล้วสูตรนี้ก็จะมีกากเพชรในตัวนะคะ เพราะว่าน้ำยาเอเลี่ยนของเรามันมี กากเพชรอยู่แล้ว เห็นไหม เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นก้อนแบบนี้เลย แต่ต้องใช้เวลาคนนิดนึง เพราะว่าเราจะค่อยๆเติมน้ำยาไม่ ถ้าใส่เยอะเลยกลัวมันจะแข็งนะทุกคน ก็เลยค่อยๆเติม แต่ว่าต้องเสียเวลาคนนิดนึง แต่ถ้าเติมเลยทีเดียวก็เป็นง่าย ไม่ต้องเสียเวลาคน แต่ว่า เราจะ เสี่ยงกับการที่น้องจะเป็นก้อนแข็งแล้วเล่นไม่ได้นะทุกคน อันนั้นคือเสี่ยงนะจ๊ะ นี่คนไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆเลย เติมทีละน้อย นี่ ฟุ๊บ น้อยแล้วเหรอเนี่ย ก็น้อยนะ คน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  นี่ได้แล้วจ้า น้องก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใช้มือเล่นเลยก็ได้นะ แต่จะติดปืนนิดนึง คืออะไรนิดนึง นิดหน่อย แต่ต้องมี งี้ด้วย <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้น้องก็เริ่มได้แล้ว บอกเลยว่าง่ายมาก คนต่อไปจนกว่าน้องจะเป็นก้อนให้เรานะจ๊ะ จะบอกว่าสูตรเนี้ยเด้งมากนี่ พอน้องจะเป็นนะคะ ทุกคนน้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย ถ้าใครไม่มีน้ำยาเอเลี่ยน สูตรนี้ก็ผ่านได้นะคะ ทุกคนสามารถดูปาล์มทำอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาเอเลี่ยนมา เพื่อจะมาทำสไลม์สูตรนี้นะทุกคน เอาเป็นว่าถ้ามีแล้วมันเหลือเงี้ยเอามาทำได้ แต่ถ้าไม่มีไม่จำเป็นต้องไปซื้อมาเล่นนะคะ ทุกคนก็คือทำสูตรอื่นค่ะทุกคนสูตรง่ายกว่านี้ก็มี ได้แล้วค่ะ จะบอกว่าเนื้อน้องมันจะแบบ เด้งยืดนะคะ ดูจากความเงา นี่เป็นไง คล้ายๆสูตร ผงซักฟอกนะทุกคน แต่อันนี้ก็คือไม่มีกลิ่นผงซักฟอกเลย ขอลองดม เป็นกลิ่นน้ำยาเอเลี่ยน น้ำลายเอเลี่ยน คนน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ทำน้อยเพราะว่ากาวปาล์มหมดนะทุกคน มา โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในกระปุกนะคะ จะบอกว่าปามีกระปุกใส่สไลม์เยอะมาก เพราะว่า เป็นคนเล่นนะคะ ก็เลยมีเก็บไว้ เยอะ กำลังหาฝามันอยู่นะ อันนี้ โอเค ก็ใส่ไปเลยจ้า ถ้าเราอยากเล่นเราก็มาเปิดเล่นได้แล้วมันจะไม่เสีย มันจะปิดได้ไหม นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็มีประมาณนี้ แล้วก็ยังเหลือไว้ทำครั้งต่อๆไปด้วยนะ สีก็จะเป็นสีม่วงธรรมชาติแบบนี้เลย โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ฝากไว้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย